Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูคล้านะคะ ซึ่งเขานะคะมีโรคศัตรูพืชนะคะ มา attack เขาแล้วมาโจมตีเขาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะถามพี่นิดนะคะพี่นิดบอกว่าชื่อขุนแผนเรียกเงินนะคะ อ่า มาดูกันว่าเจออะไรบ้างนะคะ มาดูข้างใต้เลย นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ น้องไรแดงบุกคล้านะคะทุกคน นี่ค่ะ อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าดูแลเขาเลยนะคะ ปล่อยปละละเลยนะคะ ไปเจอมาเนาะ ตอนนี้ก็คือโดนนะคะ ไรแดง หน้าร้อนนะคะ นอกจากไรแดงนะคะ จะโดน เออ โจมตี เอ้ย ไป ไปโจมตีโคโลเคเซียของเราแล้วนะคะ หน้าร้อนนะคะ หรืออากาศร้อนๆเนี่ย เขาก็มาโจมตีคล้าได้ จริงๆไปได้ทุกชนิดเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์ก็โจมตีได้นะคะ กวักต่างๆก็โดนได้นะ พวกกวักป่านะคะ โดนหมดเลยนะคะ ทีนี้วิธีการแก้ไขนะคะ คือเราก็ต้องให้น้องเนี่ยอยู่ความชื้นที่พอเหมาะนะคะ คือพวกไรอะค่ะ เขาจะไม่ชอบความชื้นนะคะ ทุกคน คือไม่ชอบ ไม่ชอบชื้น ไม่ชอบร้อน เพราะฉะนั้นถ้าอากาศได้อุณหภูมิดีเนี่ย เขาก็จะไม่โจมตีต้นไม้เรานะคะ ก็เราจะมีวิธีการก็คือถ้ามันมันกินต้นไม้เราไปแล้วนะคะ เราก็ต้องกำจัดเขานะคะ โดยการฉีด เอ่อ พวก โอ๊ย พวกน้ำส้มควันไม้นะคะ ทั้ง เอ่อ ตรงข้างบนใบนะคะ แล้วก็ใต้ใบ แล้วก็เนี่ย พวกลำต้นต่างๆ แล้วก็ดินนะคะ วัสดุปลูกของเราเนี่ยนะคะ ด้วย หรือจะใช้พวก เอ่อ สารเคมีก็ได้นะคะ พวกออทูส เอ่อ แล้วก็จะมีอีกตัว เดี๋ยวไม่แน่ใจนะคะ คือมันจำเป็นต้องใช้สามตัวนะคะ ในการที่จะต้องจัดการกับเจ้าพวกไรแดงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีช่วงอายุแบบสามวัยนะคะ แล้วเขาจะค่อนข้างที่จะดื้อยามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมียาเกี่ยวกับไรแดงเนี่ย สลับไปสลับมาสัก สองสามตัวนะคะ เพื่อให้เขา เออ เรากำจัดเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เราอย่าลืมสังเกตนะคะ ข้างใต้นะคะ ของใบพวกเขาเนี่ยค่ะ เนี่ย ไรแดงโจมตีค่ะ โจมตีคล้าของเราแล้วนะคะ นี่ อ่า เช็คกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนนะคะ บางวันก็ร้อนมาก สามสิบแปด องศา สามสิบเก้า องศาเลย บางวันก็ สิบหก นะคะ เราก็จะแย่เอานะคะ ต้นไม้เราก็แย่ด้วยนะคะ โอเค ถึงเราจะอยู่ในโรงเรือนนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ตะข่ายมีมุ้งอะไรก็ตามแต่นะคะ ไรแดงมันก็เข้ามาได้นะคะ เพื่อนๆ อย่าชะล่าใจนะคะ เช็คต้นไม้ของตัวเองด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ